มีงบ 10,000 บาทจะได้อะไรในตลาดพลอยแม่สอดบ้างมาดูกันเลย ไม่ว่าจะได้อะไรในวันนี้ผมจะแจกฟรีให้หมดเลย
เท่าไหร่ 15,000สีมันดำๆเนาะเดี๋ยวถ้าชอบผมต่อเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนเนาะ
โอ้โหเกินงบไปเยอะเลยถ้าซื้อหัวแหวนคงจะได้ไม่กี่เม็ดงั้นมาซื้ออย่างอื่นดีกว่าครับ
เอ้า ก้อนนี้ยังขายไม่ออกเหรอ ว่าทำไมมีเยอะจังไอ้ก้อนอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับเนี่ย 30,000พี่กวางเลยพี่กวาง
โอ้แม่สาวน้อยก้อนนี้ 30,000 บาทเป็นคุณจะซื้อไหมครับบอกผมหน่อยถ้าผ่ามาเขียวทั้งก้อนก็หลักล้านนะครับ
ดีหลวงปู่ทวดด้วยดูดิ องค์เท่าไหร่
อันที่250
ขาย250
ลดอีก
ลดหน่อย
เอาหมดนี่เลยเหรอจ๊ะโอเค
โอ้ผมถือว่าถูกมากนะครับที่เป็นหยกแท้แล้วก็เป็นหลวงปู่ทวดแกะสลักแบบนี้ถือว่าไม่เลวเลยตลาดนี้
นี่เท่าไหร่600เลยเหรอ400ใส่ถุงนี่พระปิดตา พระปิดตานี่เท่าไหร่
250แล้วกันเนาะ
อ่ะคิดตังเลยครับ มีพระสมเด็จนั่นน่ะเอาหยกเอาหยกเอาหยก เส้นละ200 3เส้นนี่แหละอ่ะ คนจะบอกว่าเขียวๆนี้ใช่หยกไหมอันนี้คืออะไรโมซิซิตเนาะจะเป็นเนื้อแบบนี้โมซิซิตนี่เดี๋ยวซื้อไปเป็นความรู้สักอันหนึ่งก่อนอันเท่าไหร่เดี๋ยวผมซื้อไป โอ้เป็นพันเลยเหรอ
หินสีเขียวที่ขายหยกนะครับไม่ใช่ว่าจะราคาถูกเลยอย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เขาก็เรียกว่าโมซิสซิตหรือว่าหยกเป็กเซงมือใหม่ส่วนมากก็จะสับสนว่าเป็นหยกแท้หรือเปล่าภาพนี้ก็คือหน้าตาก้อนของเขาเวลาเรานำไป search จะไม่ขึ้นว่าเป็นหยกจะขึ้นเป็นหินชนิดอื่นไปก็ไม่นับว่าเป็นหยกนะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาถ้าคุณสังเกตดีๆเนื้อสีผิวจะถูกแบ่งชั้นได้อย่างชัดเจนอารมณ์เหมือนเราระบายสีน้ำและพอแห้งก็จะเป็นกะผิวที่เห็นได้อย่างชัดเจนส่วนภาพนี้ก็เป็นก้อนหยกสีเขียวแท้ก็จะมีสายแร่สีเขียวสีดำพาดอยู่เหมือนกันแต่ก็จะไม่ได้มีเยอะเหมือนก้อนโมซิสซิตที่คุณได้เห็นอยู่ตอนนี้ สรุปแล้วสร้อยคอหยก3เส้น540พระปิดตา4องค์องค์ละ220ท้าวเวสสุวรรณหยกองค์ละ404องค์แล้วก็หลวงปู่ทวดนะตกองค์ละ220 บาทเองส่วนโมซิซิตก้อนนี้ก็ต่อได้เหลือ700 บาทต่อราคากันแป๊บเดียวหมดไปแล้ว 7,280 บาททั้งหมดที่อยู่ในฐานนี้ผมจะแจกให้คุณฟรีทั้งหมดเดี๋ยวมารอดูท้ายคลิปว่าผมจะแจกให้แบบไหน
เส้นนี้เท่าไหร่30 บาท5 6 10 300 บาทครับ อันนี้เป็นอะไรครับ เนื้ออ่อนหยกเนื้ออ่อนหยกเนื้ออ่อนนี่มันไม่ใช่หยกเนาะ
พ่อค้าบอกว่าเป็นหยกแล้วคุณล่ะครับคิดว่าเป็นหยกหรือเปล่าโอเคดูพระหยกดูสแกงไปแล้วมาดูกำไลกันบ้างดีกว่าโอ้โหสวยไหมครับมีทั้งม่วงทั้งเขียวราคาจะเท่าไหร่กันเนี่ย
อันนี้ใส่สีใช่ไหม ใส่สี วงเท่าไหร่ครับเนี่ย วงละ100
และแล้วผมก็เจอสิ่งที่น่าสนใจแล้วครับ
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ขายให้2,500
ส่วนที่เป็นสีเหลืองในเนื้อใสมากผมจะนำไปทำเป็นหัวแหวนถ้าทำได้คุณคิดว่าจะได้กี่กะรัตถ้าทายถูกนะครับผมจะแจกคุณเลยท้ายคลิป
อันนี้ผมไม่เล่น
อันนี้มาใหม่
นี่มันเป็กโมซิซิตนะ
โอ้คือสี่สวย
2,000 2,500 ไป2,500 2,500อันนี้ผมไม่เล่นเป็กเซ็ง
หยกน้ำผึ้งนี้ไม่รวมในรายการ 10,000 บาทที่ผมซื้อแจกคุณนะครับ เพราะก้อนนี้ผมตั้งใจจะนำมาทำเป็นหัวแหวนจะได้ไม่ได้อย่างไรก็ถือว่าเป็นความรู้ให้กับพี่ๆทุกคนที่ดูคลิปนี้ ก็อย่ารอช้ามาตัดกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็คือหน้าตาของก้อนหยกสีเหลืองที่เราสกัดออกจากก้อนแล้ว ระหว่างนี้ผมจะให้คุณอาผมขึ้นรูปหัวแหวนไว้ว่าหยกเหลืองชิ้นนี้จะได้กี่กะรัตแล้วเราไปเดินตลาดพลอยกันต่อดีกว่าครับซื้อครบหมื่นค่อยกลับมาดู
อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่35 บาท
35 บาท
เอา30เส้นจะได้1,000 บาท
อ่ะ30เส้นกับธรรมดาของค่า
แหล่งหยกที่นี้บอกเลยว่าขายถูกมากใครอยากได้อะไรก็มาหาซื้อเอาเองได้เลย ไม่ต้องมาซื้อกับผมนะครับผมไม่ได้ขายผมจะไปแจก จบไปแล้วกับการซื้อหยก 10,000 บาทนี่ก็คือผลงานของวันนี้ ผมจะแจกทั้งหมดนี้ในไลฟ์สดวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ที่หน้าเพจ Facebook เท่านั้นพิมพ์คำว่าอยากได้มาเลยครับ และนี่ก็คือหัวแหวนหยกน้ำผึ้งครับเหลือก้อนแค่นี้เอง โอ้โห ก็ตั้งหลากหลายพันทำได้แค่เม็ดเดียว ผมว่าหยกก้อนนี้อยู่บนก้อนแบบเดิมสวยกว่า คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ บางทีไปซื้อยังคุ้มกว่าเลยเม็ดไม่กี่ร้อยเอง และนี่ก็คือหน้าตาหยกน้ำผึ้งเม็ดที่เสร็จสมบูรณ์แล้วคุณว่าเม็ดนี้มีกี่กะรัตใครทายถูกนะครับคอมเมนต์มาเลย ผมจะแจกให้ฟรี หากคุณอยากได้ความรู้เรื่องหยกดีๆแบบนี้กดติดตามผมได้ที่ Facebook YouTube TikTok iRealJ.